สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันโกน วันแห่งการชำระใจให้ผ่องใส ขอเชิญร่วมสวดมนต์วันโกน สวดตามง่ายเพื่อให้จิตใจสงบ และสร้างบุญหนุนนำชีวิต สวดตามไปพร้อมกัน หรือฟังด้วยใจที่สงบก็ได้ ขอเชิญตั้งจิต แล้วเริ่มสวดมนต์ไปพร้อมกันครับ
ข้าพเจ้าขออาราธนาอัญเชิญบารมี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระอริยสงฆ์ทุกๆพระองค์ และเจ้าของคาถาบทสวดมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ พร้อมทั้งพรหมเทพยดา โปรดเสด็จมารับฟังการสวดมนต์ในวันโกนของข้าพเจ้า อานิสงส์ใดพึงได้รับจากการสวดมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่ทุกๆพระองค์ ขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรผู้มีพระคุณและทวยเทพทั้งหลาย ในสามแดนโลกธาตุโปรดมาอนุโมทนาบุญนี้ ด้วยเดชะบุญบารมีของทุกพระองค์ โปรดเมตตาประสิทธิ์ประสาทพร ให้การสวดมนต์วันโกนของข้าพเจ้าครั้งนี้ จงศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์สำแดงอานุภาพแห่งพระคาถาทุกประการ บันดาลให้ข้าพเจ้าประสบแต่ความสำเร็จทั้งเรื่องการงานและการเงิน เปิดดวงโชคลาภพลิกดวงชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดี จากที่ดีอยู่แล้วก็ให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ประสบแต่ความสุขความสำเร็จในทุกเรื่อง มีชีวิตที่บริบูรณ์ในทุกๆด้าน มีโชคลาภพรั่งพรู พร้อมด้วยเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ เพื่อเป็นปัจจัยในการสะสมบุญบารมี ตลอดไปตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ขอให้คำอธิษฐานของข้าพเจ้า มีฤทธิ์สำเร็จเป็นจริงสมปรารถนาโดยเร็วพลันทุกประการเทอญ อิมินา สักกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาลิปุริสยุคานิอัฏฐะปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกาลานิโยอนุตตรังปุญญักเขตตังโลกสาติ กราบ พาหุงสหัสสัมมพินิมมิตสาวุทันตัง คลีเมฆลังอุทิตโคละสเสนมาลัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมพิยุชชิตสัพพรัตติง โคลัมปนาลวกมัคคมทัตทยักขัง ขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลังอติมัตตภูตัง ทาวัคคิจักกมสนีวสุธาลุนันตัง เมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุกขิตตขัดขมติหัตถสุธาลุนันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตัง อิทถีพิสังคตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานกัตทมุทลังอิวคัพพินียา จินจายทุตทวจนังชยกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุง วาทาพิโลปิตะมะนังอติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระพุชเคนะทมาปะยันโต อิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหทิฏฐิพุชเคนะสุทัตทหัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุติมิตถิภกาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคถาโย วาจะโนทินะทิเนสะละเตมะตันที หิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัตทวานิ โมกขังสุขังอธิขเมยยะนะโลสปัญโย มหากาลุนิโกนาโถ หิตายะสัพพปานินัง ปูเลตวาปาลมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเลอปราชิตปัตลังเก สีเสปทวิโปคะเล อภิเสเก สัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิฏฐังพรัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลพันตัตเถ ปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควายะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนลาสภา ตันหังกลาทโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสลา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัพพะคุณากโล หะทะเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิทิภาคสมิง โมคคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุลากัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิทิภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโล นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโว กุมาละกัสสโปเถโล มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวะทะเนนิจจังปฏิฐาสิคุณากโล ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเถลาปัญจะอิเมชาตานาลาเตติละกามะมะเสสาสีติมหาเถลาวิชิตาชินสาวกา เอตาสีติมหาเถลาชิตวันโตชิโนลสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา ละตนังปุละโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังทชักขังปัจชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมละปริตตัญจะอาตานาติยะสุตตกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปากาละสันทิตา ชินา นานาวลสังยุตตา สัตตปากาละลังกตา วาตปิตาทสัญชาตาพาหิรัชชตุปัทถวา อะเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชละมัชฌัมหิ วิหรันตังมหีตะเลสทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุโตสุละโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตลาโย สัทธัมมานุภาวปาลิโต จลามิชินะปัญชเลติ อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโลโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนีโคโหมิ มีความสุขกายสุขใจ สุขีอัตตานังปริหาลามิ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหะลันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกัน ทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุมาตาปิตโล ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรุปัจฉยาจริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุคุรุปัจฉยาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายจงมีความสุข อิทังสัพพเวลีนังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเวลี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม กรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมและนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลย แม้แต่กรรมที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตามข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัว บุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติและผู้อุปการะคุณของข้าพเจ้า มีความสุขความเจริญ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ในภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ แล้วโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ